เอาล่ะค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะช่วงเบรก มื้อนี้ข้อยก็นั่งนั่งหัวขวนเนาะ อ่านหมู่ส่งข้อความมาให้ก็อ่านไป เทิงหัวขวนพร้อม เพราะหยังบ่ เพราะว่าในบรรดาเมียฝรั่ง ซุมเจ้าข้อยสิถามซุมเจ้าเรื่องหนึ่งเด้อ เรื่องบนเตียงซุมเจ้านี่คุยกันกับหมู่แล้ว ถามแหน่สาธารณชนซุมเจ้าก็ต้องไปถามอยู่บ่ ว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ผัวจั่งสิบ่เอา หรือว่าข้อยเบิดแรงก่อน อันนี้ข้อยก็นั่งหัว ผู้หมู่ก็รู้ดีไปซะทุกเรื่องอีหลี บอกว่าถ้าเขาสิเอาอีกให้เขาจ่ายเป็นรายวันโลดว่าซั้น <laughs> โอ้ย อันนี้ก็เบิดความสิเว้าอีหลีทุกคนค่ะ <laughs> เขาเคยเห็น เรื่องจั่งซี้ก็เกิดขึ้นมาเนาะ เมียฝรั่งแต่ละคนเนาะ เออ บ่เคยพบเคยพ้อก็พ้อไปบางอย่างก็ คือมันใช่เหรอ เราต้องถามเด้อทุกคน บางเทื่อเรามาแจกแจงกันนั่น คือการเป็นอยู่อยู่ก็จริงแต่ว่า ขอร้องนะคะ หลืบนอกหลืบในหลายก็อย่ามาเว้ากันเถาะ เมื่อยนำ <laughs> มันบ่แม่นเล่นตลกเด้อเฮ้ย ชีวิตจริงนะ เบิดคำสิเว้าเลย ข้อยก็หัวซักแต๊บๆอยู่ผู้เดียวข้อย บ่เคยพบเคยพ้อ ถามไปถามหาข้อดีข้อเสียของเขา ผู้ชายถ้าเขายังอายุน้อยหรืออายุหลายก็ตาม เขายังมีแรงอยู่ เขาก็เอาตลอดนั่นล่ะ ถ้าเขาสิเอานะคะ แต่อันนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะ อันนี้เรื่องของเจ้า เรื่องของข้อยข้อยบ่บอกนะคะ ในเรื่องจั่งซี้ เพราะว่าผัวกับเมียต้องคุยกัน เราสิเอาไปคุยกันกลางสา สาธารณชนบ่ได้ เราใหญ่แล้ว เราบ่แม่นเด็กน้อย <laughs> โอ้ เว้ามาข้อยอยากหัว ข้อยบ่เคยพบเคยพ้อ <laughs> ผู้หนึ่งถามว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใดซั้นข้อยหาทางออกบ่ได้ ข้อยเมื่อยข้อยก็เมื่อย ผู้ผัวก็อยากว่าซั้น โอ้ย น้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย <laughs> มันเป็นเรื่องตลกที่แบบว่าข้อยต้องแบบ <laughs> เออ เนาะ บางทีส่วนรวมเราก็ต้องเข้าใจนะ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นส่วนรวมนะ อันนี้มันเรื่องส่วนตัวอีหลี ต้องแยกออกให้ได้เด้อจ้าทุกคนค่ะ เว้าแล้วก็ไป <laughs> อันล่ะ แค่นี้ล่ะทุกคน มาเว้าเรื่องหัวม่วนนัวม่วนให้ฟังนะคะ บางเทื่อเนาะมันก็ได้ก็ มันก็ได้หัวม่วนจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ตลอด ไปละทุกคน เฮ็ดงานต่อจ้า